ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน เมื่อวานนะครับไม่ได้ลงคลิปให้เนาะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ ก็นั่งคิดนั่งคำนวณนะครับหา ตัวเลขนะครับมาฝากพี่น้อง ซึ่งตัวเลขนะครับเบื้องต้นก็ได้จับให้แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยผมจะเปลี่ยนกลับตัวเลขก็คือกลับหมายความว่า จาก29เนี่ยเป็น92แทนนะครับเป็น42 62อะไรพวกนี้แทนนะครับ นะ สูตรทุกสูตรนะครับ ยึดสูตรเดิมนะครับทีนี้ สูตรของเรามันมี2กับ7นะครับ9กับ4 6กับ5นะ แล้วไอ อันเนี้ยเป็นสูตรย่อยต่างหากนะครับสูตรย่อยต่างหากทีนี้ว่ามันชนนะ เราก็เลือกเอาตัวอย่าง7กับ6เนี่ย6 7 8อย่างเงี้ยนะครับ6มันอยู่กับสูตรนี้จริงๆสูตรนี้มันได้0กับ5นะแต่ผมตัด0ออก นะเอาเลข6ใส่แทนนะครับสูตรนี้มันก็คือสูตรนี้ <coughs> เนี่ย ผมใช้แค่ หลักร้อยครั้งที่4ตัวเดียวนะครับได้9ก็เอา9ไปบวก5คงที่ได้9กับ4ได้0กับ5ได้5กับ0นะซึ่งมันก็ กระจัดกระจายกันอยู่บ้างนี่ครับ เป็น10ก็มีไปร้อยบ้างก็มี มาหน่วยบ้างก็มีนะครับเนี่ย แล้วมันหลุดไปงวดนึง แล้วออก6 1 1งวดที่แล้วมันได้6กับ1มันก็ยังไปหลักร้อยนะวันนี้มันเป็น0กับ5 0กับ5ก็คือ5ผมเอามาตรงนี้แต่เลข0ตัดออกผมใช้เลข6มาแทนเพราะว่า6มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะครับ นะผมก็เลยเอาเลข6ไปใส่แทนทีนี้ว่า <coughs> มาแล้วทำไม ผมถึงเอาอันนี้คือสูตรหลักของเราอยู่แล้วนะครับเนี่ยไอ้2สูตรเนี่ยเป็นสูตรหลักของเราอยู่แล้ว เผลอๆมันอาจจะมาครบเหมือนงวดที่แล้วนะครับเนี่ย3สูตรเนี่ยมาครบเพราะว่ามันไม่มีสูตรใดหลุดนะครับ มันจะไปอยู่ร้อยอยู่10อยู่หน่วยนะ ทีนี้ ผมจะมาทำตัวนี้ให้เบิง มาดูกันนะครับ อันนี้นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือตัวนี้1บวก5นะครับ หลักร้อยนี่จะต้องเป็นเลข หลักร้อยเด้อเป็น6กับ7นะครับ6กับ7 แล้ว <coughs> นี่แหละ ว่าเตรียมพร้อมมันก็บ่พร้อมน้ำมูเพิ่นปานใดเด้ แล้วก็อีกสูตรนึงนะครับ ถ้ามันไม่ชน อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับเดี๋ยว ร้อยเนาะ อันนี้10หน่วยนั่นแหละ นะ10หน่วยทั้งสองสูตรนั่นแหละมันอาจจะมาสลับกันนะครับ สูตรที่2เราก็ใช้สูตรนี้ซึ่งใช้อยู่แล้วนะครับ9บวก5เป็น14 9บวก5เป็น14ได้เลข4นะครับ เอา4ไปบวก9นะครับ4บวก9มันได้3กับ4นะ สูตรนี้ผมก็ลงให้เบิ้งไปแล้วล่ะนะครับ9บวก5เป็น14ได้9กับ4ทีนี้ว่าไอตัวชนนะครับมันชนที่เลข3หลักร้อยเราคือ6กับ7มันออกที่603นะครับ603เลข6นะครับอันนี้คือหลักร้อยโดยตรงอันนี้มันยัง สลับกันอยู่นะครับมันมา10ก็ได้มาหน่วยก็ได้นะ ต่อไปนะครับ3อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ3บวก3เป็น6หลักร้อยยังคงเป็นเลข6กับเลข7นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้0 0บวก3ได้3นะครับได้3เราก็เอา3บวก9นะครับ0บวก3ได้3 3บวก9เท่ากับ12ได้2กับ3ไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมงวดแรกมันชนกันที่เลข3งวดนี้มันชนกันที่เลข2นะครับ หลักร้อยคือ6กับ7มันออกที่626นะครับ626นะ เลข2มันมาที่หลัก10นะครับ งวดต่อไปหลักร้อยนี่เราเอาพันบวกหน่วยนะครับ7บวก6 7บวก6เท่ากับ13ได้3กับ4สูตรที่2เราก็เอาตัวนี้2บวก6เป็น8นะครับ2บวก6เป็นเลข8 8บวก9คงที่9กับ8ได้7กับ8อ่ะมันชนกันที่เลข7กับเลข8แล้วตัวนี้นะมันจะอยู่10หน่วยไม่รู้ นะครับ ชนที่7กับ8ทั้ง2สูตรนะครับ ผลมันออก481นะครับ หลักร้อย2ตัวมาตัวมันก็เป็นเลข4อันนี้เข้าที่หลัก10นะครับมันชนกันนะ งวดต่อไปหลักร้อยก็เอาพันบวกหน่วยนะครับ3บวก1เท่ากับเลข4ได้4กับ5นะหลักร้อยนะครับ สำหรับไอ้เจ้า10หน่วยนี่ก็2ตัวนี้บวกกันนะครับ8บวก1เป็น9 8บวก1เป็น9 9บวก9คงที่มันก็ได้8กับ9อ่ะตัวเนี้ย ชนกันอีกนะครับได้8กับ9 8กับ9 มันออกที่598นะครับ598หลักร้อยก็เป็นที่เลข5แต่เนี่ยมัน มาพร้อมกันได้598 58 598เนาะ598อย่างนี้นะครับ อันนี้มันก็จะชนกันมาทุกงวดนะชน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 นะครับเนี่ยมันจะชน งวดแรกชน3งวดที่2ชน2งวดนี้ชน7กับ8งวดนี้ชน8กับ9นะครับ หลักร้อยนะครับ3บวก8เท่ากับ11 3บวก8เท่ากับ11ได้1กับ2นะครับ สูตรที่2ก็ใช้ตัวนี้บวกกัน9บวก8เท่ากับ17ได้เลข7 7บวก9คงที่7บวก9ได้6กับ7พี่น้องจะเห็นว่าตัวชนที่เลข6นะครับงวดนี้ ชนที่เลข6หลักร้อยเพราะว่ามันออกที่116นะครับ เนี่ย1 1 1 6ตัวนี้มันชนกันที่เลข6มันก็มานะครับ วันนี้ <coughs> หน่วย10ร้อยพันนะครับ เปลี่ยนปากกาผิด0บวก6นะครับหลักร้อย0บวก6ได้6 6กับ7 ได้6กับ7ปุ๊บ สูตรที่2 1 1บวก6เท่ากับเลข7ได้เลข7 1บวก6เป็น7 7ไปบวก9คงที่7บวก9เท่ากับ16ได้6กับ7 6กับ7อ่ะ6กับ7นี่มันไปชนอยู่ที่หลักร้อยแล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้สูตรนี้ สูตรเนี่ยมันไปชนอยู่ที่หลักร้อยแล้วนะครับได้6กับ7สูตรนี้มันได้0กับ1นะครับมันออกที่690 690นะ งวดที่จะถึงนะครับหลักร้อยเราก็ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยนะครับ5บวก0ได้เลข5หลักร้อยเราได้5กับ6นะครับ5บวก0ได้5ได้5กับ6นะหลักร้อย อันนี้10หน่วยนี่มัน9 9บวก0ได้9นะครับ9บวก0ได้9ได้9เราก็เอา9บวก9คงที่9บวก9เป็น18ได้8กับ9พี่น้องจะเห็นตัวเด่นละ5กับ6 8กับ9 1กับ2นะครับ5 6 8 9 1 2อันนี้ไม่ชนนะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อยเราก็ยืนที่5กับ6นะแต่ไอ้10หน่วย8กับ9นะครับ แล้วก็1กับ2ถามว่า1กับ2มาจากไหนมันมีนะครับไอ้สูตร1กับ2มันเป็นสูตรเก่าแต่ผมก็ยังไม่ได้ลงให้เนาะ อันนี้จับเบื้องต้นนะครับไม่เกี่ยวกับ แต้มนะแต่ว่า ทางเดินเลขมันมาทาง เดียวกันนะครับมาทางเดียวกัน อันนี้เป็น3ตัวบนนะ1มันจะอยู่ในนี้นะครับ หลักร้อยของเราก็คือเลข5กับเลข6 8กับ9 1กับ2จับเรียงตามนี้นะครับมันก็จะเป็น5 8 1 5 8 2 5 9 1 5 9 2 6 8 1 6 8 2 6 9 1 6 9 2นะครับมันจะได้อยู่ เลขอยู่8ชุดนะครับ ได้เลขอยู่8ชุด อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับแต้มนะครับแต่ถ้า จะเอาเกี่ยวกับแต้มนะว่าตัวไหนมันเข้าแต้ม นะครับ แต้มของเราแต้มรวม3ตัวนะครับ แต่แต้มงวดที่แล้วหลุดนะครับ ได้แต้มตัวเดิมเด้อ1 6 7 9นะครับ แต้มได้ตัวเดิม1 6 7 9งั้น แต้ม6มันก็คือตัวนี้ นะอันนี้ผมจับ เอาตามสูตรแล้วก็มาว่ากันที่แต้มนะแต้ม6นะครับ5กับ9เป็น4 4กับ2เป็น6โอเคอันนี้5 9 2ก็คือแต้ม6 9 2นี่แต้ม7ไม่เข้า6 9 1แต้ม6 6 9 1นะครับ อันนี้5แต้ม6แต้ม5แต้ม9 4แต้ม5แต้มโอเคถ้าจะเข้าแต้มมันมีอยู่3ชุดนะครับตัวนี้ แต่ <coughs> 3ตัวเหมือนที่ผมเคยจับให้นั้นยังไม่ได้จับนะครับยังไม่ได้จับให้ นะ ถามว่า1กับ2นะครับ1กับ2 2มันอยู่กับสูตรหลักของเราอยู่แล้วนะครับ2นะ ไหนล่ะ หาก่อน นี่นะครับ อันนี้10หน่วยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ไอตัวนี้ยังไงก็10หน่วย ไอตัวนี้ก็10บ้างหน่วยบ้างคือกันนะ ตัวนี้งวดที่แล้วนี่ไม่รู้มันมาหลักร้อยหรือหลักอะไรก็ไม่รู้มันแต่มันมาครบ3สูตรนะครับถ้าจับ3สูตรแล้วก็6 9 2 5 9 2ซึ่งมันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ แล้ว2มันก็อยู่ในสูตรหลักนะอันนี้ผมคิดคนละแบบนะ แต่สูตรที่ได้1กับ2นี่ผมยังไม่ได้ลงให้ สูตรมันไม่ได้ยากนะ เดี๋ยวลงให้เลยนะครับลงให้เลยเด้อ เพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าเราอยู่แล้ว อันนี้ <coughs> เป็นสูตรที่ได้8กับ9ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เด่นบน10หน่วยเนี่ย นะ ผมใช้10หน่วยบวกกันแล้วก็บวก9คงที่เห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บ วันที่แล้วได้6มันดันไปหลักร้อยนะวันนี้เป็น8กับ9ซึ่ง9มันอยู่มาชนกับสูตรนี้อีก นะครับเพราะ9น่าจะเด่นนะ9น่าจะเด่นกว่า4นะ4ก็เด่นกว่าสมควรทิ้งไม่ได้นะครับเดี๋ยว ค่อยจับกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมบอกว่าจะให้ดูสูตรที่ได้1กับ2แป๊บนึงหาก่อน นี่แหละ เท่าแล้วก็ลงหน้าลงหลังแล้วล่ะ <laughs> สูตรที่ได้1กับ2บางท่านก็จดไว้บางท่านก็ไม่ได้จดนะครับ หายสละละบาทนี่ คือจับอยู่นะ ว่าจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งดู สูตรนี้ให้ดูหรือยังน้อนี่เนาะ0กับ1อ๋อ สูตรนี้ก็ยังบ่ได้ให้เบิ่งมั่งนี่ สูตรนี้ก็ใช้แค่ ไม่กี่ตำแหน่งหรอกบวกกันนะครับเนี่ย ได้0กับ1ออก116วันเมื่อกี้ก็ได้1กับ0มันออก960ยังอันนี้ยังไม่ได้ลงให้อีก นี่แหละ แต่บางท่านก็จดสูตรไว้แล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช้เวลาหานี่นานแต่ว่าเวลาบวกนะผมบวก ง่ายๆนะครับ ใจเย็นๆเด้อ <coughs> ไม่ใช่ หายไปใสแล้ว อ๋อเจอแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ สูตรที่ว่าได้1กับ2เนี่ยเขายังไม่เคยหลุดนะครับ ยังไม่เคยหลุดแล้วที่สำคัญเนี่ย เขาอยู่แค่10กับหน่วย นะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ เป็นหลักหน่วยครั้งที่1นะครับ ที่นำมาใช้หลักหน่วยครั้งที่1แค่ตัวเดียว นะ058แล้วก็เอา8บวก6คงที่นะ8บวก6เป็น14ได้4กับ5เห็นไหม ออก5 4 4เลข4นะครับมันจะมาแค่10กับหน่วยเด้อ660 600ตัวนี้เราก็เอา0บวก6ได้6กับ7มาหลัก10นะครับ9นะมันออก4ครั้งที่1มันออก4 2 9นะครับเราเอา9เนี่ยเอาหลักหน่วยมันไปบวก6คงที่9บวก6เป็น15ได้5กับ6ออก0 6 3นะครับ9 4 3ใช่ไหมเราก็เอา3บวก6คงที่3บวก6เป็น9ได้9กับ0 3 9 5นะครับได้9มันจะมาหลัก10นะครับ6บวก6เท่ากับ12ได้2กับ3มันออก6 0 3มาหลักหน่วยนะครับ5บวก6คงที่นะ5บวก6เป็น11ได้1กับ2เห็นไหม ออก5 7 1แล้วก็เอา1ไปบวก6 1บวก6เป็น7ได้7กับ8ออก4 8 1มาหลัก10นะครับ2บวก6ได้8กับ9มันออก5 9 8มาหลัก10นะครับ7 2 9แล้วเอา9บวก6 9บวก6เท่ากับ15ได้5กับ6มันออก116นะครับมาที่หลักหน่วยแล้วงวดเมื่อกี้นะ เนี่ย งวดเมื่อกี้ไม่รู้ผมลงให้หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมใช้ปากกาดำเขียนก็คือมันเป็น สูตรผม <coughs> ไปลื้อเจอนะ งวดที่แล้วงวดก่อนหน้าโน้นเคยทำให้อยู่นะครับ ก็คือ4ใช่ไหม แล้วก็4บวก6นะครับได้0กับ1มันออก690อันนี้690ผมเพิ่งเขียนนะ690แต่งวดนี้ไอ้ก่อนหน้านั้นผมลงให้อยู่นะครับ4บวก6เป็น10ได้0กับ1มันออก690เลข0มาที่หลักหน่วยนะครับ วันนี้8 8 5แล้วก็เอา5นะครับ5บวก6คงที่ 5บวก6เท่ากับ11ได้1กับ2นะ เด่นคือ1กับ2 10หน่วยอยู่แล้วนะครับ1กับ2เนี่ยยังไงมันก็ติด10หน่วย ติด10หน่วยแล้วทีนี้มันก็มาชนกับสูตรหลักเราอีกนะครับ นะให้เบิ้งแล้วเบิ้งอีกแล้วผม <laughs> สูตรหลักที่ผมให้เบิ้งที่ว่ามันมี2กับ7นะ ส่วนตัวแล้วนะครับส่วนตัวนะบางท่านอาจจะชอบ7นะครับบางท่านอาจจะชอบ7 7ก็มาได้นะแต่ว่า2นะผมชอบส่วนตัวผมชอบ2มากกว่านะ ลงใส่นี่ให้อีกก่อน สูตรผมยังลงไม่หมดนะครับมันได้1กับ2เห็นไหม2นี่ก็ไม่ธรรมดาละ2เด่นมาแล้ว1สูตร2สูตรนะครับแล้วก็มาชนกับสูตรหลักเราอีกนะ2นี่ นะครับ ก็โอเคนะครับอันนี้ก็คือ3ตัวบนเบื้องต้นนะครับ3ตัวบนเบื้องต้น แต่จับชุดใหญ่ตามแต้มนั้นยังไม่ได้ตัดให้นะครับเบื้องต้นก็เนี่ยพี่น้องชอบตัวไหนนะครับคิดว่านะ มันจะมาตัวไหนไหมติดให้เห็นสักหนึ่งคู่ไหมอันนี้ก็คือผมมาประกบแบบ ใช้แค่2สูตร3สูตรสั้นๆนะครับ แต่สูตรมันสูตรใช้จริงนั่นแหละ นะสูตรใช้จริง แต่ผมมาประกบให้ดูนะเนี่ยอย่างกรณีอย่าง สูตรที่ได้1กับ2มันก็เป็นสูตรเก่าที่เราใช้มานะครับ สูตรเก่าที่เราใช้มาแล้วมันไม่ไปหลักร้อยเลยไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่แค่10กับหน่วยนะครับ นะมันจะอยู่แค่10กับหน่วยเท่านั้นนะ0มันก็ยังมาหลักหน่วยแล้ว1กับ2นะถ้า1ถ้า2ไม่มาก็1นะครับแล้วมันเข้าแต้มของเราด้วยนะครับเข้าแต้มของเราด้วย นะ592อย่างเงี้ย592นะครับ691 682เลขคู่ทั้งหมดนะครับ682นี่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะ มีโอกาสทางนั้นนะครับก็โอเคนะพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใด ทักทายกันเข้ามาผมลืมลงสูตรใดให้อีกบ่บุ ลืมลงสูตรใดให้พี่น้องเบิ่งบ่บุนี่คุณ ก็คือผมก็นั่งตัดนั่งคิดนั่งคำนวณอะไรของผมหลายอย่างเละไปหมดแล้วล่ะ นะครับ นะคิดอะไรนี้ก็คือผมจับให้ ที่ว่า เฮ้ยลองจับสูตรนี้ดูดิแบบไม่เอาเกี่ยวกับแต้ม นะ681 691 682 692จับไปจับมามันดันเข้าแต้มพอดีนะครับ ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เดี๋ยวผมจะจับชุดใหญ่อีกทีนึงแล้วเราค่อยมาตัดกันนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายกันเข้ามานะครับ สูตรแต่ละสูตรนะครับพี่น้องไว้ใจได้นะ คือช่องผมเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะลงเฮ้ยลง เข้าไม่เข้าช่างมัน ผม พยายามนะครับหาสิ่งที่ดีแล้วก็คิด สิ่งที่ มันเป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยบางช่องบางเจ้าโอ้ขอให้กูได้ลงเถอะ วันหนึ่ง3คลิป4คลิป3คลิป4คลิปเลขตัวไหนก็ไม่รู้แต่ของผมเนี่ยผมลงกี่คลิปกี่คลิปผมจะนำตัวเลขทั้งหมดนะครับมารวมกันไว้ที่ใบเดียวกันนะครับแล้วก็มาย้อนให้พี่น้องดูเหมือนการเรียนนะ ก็เหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเหมือนอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับมันก็ต้องแต่งเอ้ยตัวนี้ มันแต่งนะมันไม่คล้องจองกันแล้วก็ต้องมีการ ดัดแปลงบ้างอะไรบ้างเพื่อให้มันออกมาดี นะครับ แล้วก็ ผมอ่านเจอคอมเมนต์นะพี่น้องบอกว่าไอ้อาจารย์แล้วชุดโครงสร้างเปลี่ยนแปลงไม่นะครับชุดโครงสร้างยังเป็นตัวเดิมเห็นไหม มันมี9192ในนี้ด้วยนะครับ8182ก็ยังมีนะ ซึ่งมันก็โอเคอยู่นะผมว่า นะ8182 9192นะครับไอชุดโครงสร้างไม่เปลี่ยนเด้อใช้ชุดเดิมนะครับ นะ ก็โอเคนะครับเลขล่างนี่ผมยังไม่ได้ลงให้สักแอะเลย นะกะว่า จะเคี่ยวเอาให้พี่น้องถูก3ตัวบนให้ได้อีกนะครับ งวดก่อนมันออก116เอ้ย116มั้งแต่เราก็ให้เป็น611เนาะ ก็ได้โต๊ดไปแล้วงวดที่แล้วเนี่ยแต้มเรามันหลุดไปแต้มหนึ่ง นะครับไม่งั้นก็3ตัวตรงอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วงวดนี้นะครับ อาจจะไม่ถ้าเอาตามแต้มมันก็เข้าแต้มอยู่ นะครับ ถ้าไม่เอาตามแต้มพี่น้องอาจจะได้เรียกวิ่งมาอะไรมานะครับก็โอเคนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับยังมีเวลาอีกหลายวันอยู่เนาะ ค่อยๆคำเป้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอเองนะครับสิ่งที่ดีๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ